สหกรณ์โคนมชะอำห้วยทรายจำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำ เป็นสหกรณ์แห่งเดียวในจังหวัดเพชรบุรี ที่สามารถยืนหยัดภายใต้สภาวะการเศรษฐกิจและโรคระบาด จากความสามัคคี การให้ความร่วมมือของสมาชิก และวิสัยทัศน์ของผู้นำในแต่ละสมัยที่บริหารงานตามระบบสหกรณ์ที่ยึดถือความอยู่ดีกินดีของสมาชิกเป็นหลัก อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าสหกรณ์มีนโยบาย วิสัยทัศน์ และมีแผนพัฒนาองค์กร แผนพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ และมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสมควรสว่างอารมณ์นะครับเป็นฝ่ายจัดการของสหกรณ์โคนมชะอำห้วยทรายนะครับ ในส่วนของ เอ่อธุรกิจนะครับว่าในส่วนของธุรกิจเนี่ยเรามีธุรกิจอยู่หลายด้านมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์นมมีการแปรรูปอาหารสัตว์มีการรวบรวมน้ำนมดิบมีการจัดหาปัจจัยการผลิตมาจำหน่ายให้กับสมาชิกในปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหาเอ่อที่รุนแรงเกี่ยวกับด้านน้ำนมดิบซึ่งเรารับซื้อจากเกษตรกรเราทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ทีนี้ปัญหาเกิดจากภาวะ โควิดระบาดนะครับในช่วงปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันลากยาวมาที่มีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในส่วนน้ำนมดิบที่เราส่งขายออกไปข้างนอกบางส่วนเราแปรรูปเอง ในส่วนส่งขายเนี่ยโรงงานลดการผลิตลงเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยบริโภคนมน้อยลงโรงงานก็ไม่จำเป็นต้องผลิตเพราะฉะนั้นการซื้อนมจากเกษตรกรหรือซื้อนมจากผู้รวบรวมน้ำนมดิบก็คือสหกรณ์เนี่ยก็น้อยลงทำให้นมเนี่ยไม่มีที่ขาย ปัญหายังไม่จบมาอยู่ในส่วนของเราเนี่ยเป็นโรงงานแปรรูปซึ่งผลิตนมพาสเจอไรส์เข้าสู่โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนในช่วงนี้โรงเรียนเปิดไม่ปกตินะครับเปิดบ้างไม่เปิดบ้างลากยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนยังไม่มีการเปิดเลยโรงงานเราเป็นโรงงานพาสเจอไรส์เพราะฉะนั้นในส่วนของพาสเจอไรส์เนี่ยก็คือโรงงานหยุดเลยค่าใช้จ่ายเดือนประมาณเป็นล้านนะครับค่าใช้จ่ายค่าเสื่อมค่าคนงานต่างๆเราก็ดูปัญหาต่างๆเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อถ้าอยู่อย่างเงี้ยคือเราจมลงอย่างเดียวเลยก็เลยมีการ มีแผนพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ซึ่งตามนโยบายภาครัฐนะครับควรจะมีผลิตภัณฑ์อะไรซึ่ง ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของด้านโคนมในส่วนเราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นมแปรรูปเป็นนมพาสเจอไรส์ซึ่งเราผลิตมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานมีประสบการณ์มาเป็นสิบปีคงเป็นผลิตนมพาสเจอไรส์บรรจุแกลลอนหนึ่งลิตรถึงห้าลิตรแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่และก็นอกพื้นที่
สหกรณ์มีธุรกิจ หก ธุรกิจประกอบด้วย ธุรกิจรับฝากเงิน สหกรณ์ให้ดอกเบี้ยกับสมาชิกในอัตราที่สูง เมื่อสมาชิกมีเงินเหลือก็นำมาฝากไว้กับสหกรณ์ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์มีสินค้าที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการของสมาชิก ธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์ไม่มุ่งเน้นเรื่องสินเชื่อ เพราะสมาชิกส่วนใหญ่มีรายได้จากการจำหน่ายน้ำนมดิบเพียงพอที่จะใช้จ่ายในครอบครัวและอาชีพ สหกรณ์กำหนดดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ง่าย ธุรกิจแฟรนไชส์มิลแลนด์เป็นธุรกิจที่สหกรณ์เริ่มดำเนินการได้ไม่นานนัก แต่ได้รับผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวและลูกค้ามากมาย เป็นจุดพักรถ จุดเช็คอิน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคณะกรรมการฝ่ายจัดการสหกรณ์กันแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ธุรกิจโคนมจะเข้มแข็งได้ แต่สหกรณ์ก็สามารถปรับตัว พัฒนาศักยภาพให้สามารถเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกได้ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจ และขอเชิญชวนทุกท่านมาแวะอุดหนุนมิลแลนด์และผลิตภัณฑ์นมแกลลอนกันนะคะ ในช่วงท้ายนี้มีประโยชน์ของการดื่มนมวัวมาฝากค่ะ นมอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย อย่างวิตามิน สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และให้ประโยชน์แก่โครงสร้างของกระดูก กล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งลดความเครียด ช่วยควบคุมน้ำหนัก บำรุงหัวใจ อุดมไปด้วยไขมันดี ลดกรด ในน้ำนมสดหนึ่งแก้ว เท่ากับ หนึ่งร้อย แคลอรี่ ประกอบไปด้วยไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม และวิตามินอีกมากมาย ซึ่งครอบคลุมสารอาหารต่างๆที่ร่างกายเราต้องการ นอกจากดื่มแล้ว นมยังสามารถบำรุงผิวได้ด้วยนะคะ ทราบแบบนี้แล้ว ต้องรีบไปดื่มนมกันนะคะ แล้วพบกันที่สหกรณ์โคนมชะอำห้วยทรายจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ